ครับสวัสดีครับหลัง DIY ครับวันนี้ก็พา ผู้ชมนะครับ มาทดสอบนะครับ การวัดค่านะครับตัว capacitor นะครับ ของ แอร์นะครับคือที่ตัวที่อยู่ข้างนอกนะครับ ตัวอยู่ที่outdoor นะครับผม อยู่กับคอมเพรสเซอร์นะ ตัวนี้นะครับ ว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับค่าเสื่อมไหมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น cap run หรือ cap start นะครับที่เอาไว้สตาร์ทคอมเพรสเซอร์นะครับถ้าตัวนี้นะครับ ถ้าอุปกรณ์นี้เสื่อม นะครับ ก็คอมเพรสเซอร์ก็จะสตาร์ทไม่ขึ้นนะครับผม ก็จะไม่ทำงานนะครับตัวคอมก็จะไม่ทำงานก็จะทำให้ ไม่เย็นนะครับผมในแอร์เนาะเดี๋ยวมาดูวิธีการวัดกันเลยนะครับ ผมมีมา2ตัวนะ ก่อนจะ ดูวิธีการวัดนะครับเรามาดูก่อนว่าเราจะดูอะไรบ้างเอ้ยกล่องก็เละๆนะ กล่องโคตรเละเลยแต่ก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้มันเขียนว่าอะไร30ไมโครโอเคมาดูในตัวเลยดีกว่านะครับบางทีไม่มีกล่องเราก็มีตัวนี้ตัว อันนี้คือยี่ห้ออันนี้ไม่ได้สนใจยี่ห้อแล้วกันนะฮะ เรามาดูวิธีการอ่านนะครับอ่าน cap run นะครับไม่งั้นบางคนก็เรียกว่า capacitor นะครับ cap start นะครับ cap run เนาะ ก็ หลักการนะครับก็มาดูตรงนี้นะครับสมมุติว่าตัวที่เรา ใช้อยู่มันเสียนะครับหรือเราจะซื้อมาเปลี่ยนนะครับให้ดู ตรงนี้ครับคำว่า30ไมโครฟาราดหรือถ้าเผื่อว่าตัวที่เราจะเอาไปเปลี่ยนเนี่ยเป็น20ไมโครฟาราดก็เอาเหมือนกันนะครับเปลี่ยนเป็น20นะ เอาตัวนี้ไปเปลี่ยนนะครับที่ร้านนะครับถือไปด้วยก็ได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า30ไมโครฟาราดบวกลบ 5% นะครับผม ก็รองรับไฟนะครับ440ถึง450โวลต์ AC นะครับ ตัวนี้นะ สำคัญเลยตรงนี้นะครับอ่านให้ได้นะครับ ตัวนี้30ไมโครฟาราด ตัวนี้ อันนี้20นะครับ20ไมโครฟาราดนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูว่าได้ตามที่เขาเขียนไว้ไหมครับก็คือตัวนี้20ตัวนี้30ถ้าได้เป๊ะก็แปลว่าตัวแคปไม่มีปัญหาไม่เสื่อมนะครับ เยอะกว่าก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าแบบหายไปจาก30นี่เหลืออยู่ประมาณ25 20เนี่ยเริ่มมีปัญหาละสตาร์ทไม่ขึ้นนะครับ มาลุยกันต่อเลยครับผมก่อนอื่นนะครับให้เราตั้งนะครับ มาตรงนี้นะครับผมก็คือตรงนี้ สัญลักษณ์นี้นะครับก็คือ วัด capacitor นะครับ พอเราตั้ง range มานะครับตัวนี้นะครับเป็น มิเตอร์ดิจิตอลนะครับจะง่ายนะครับก็จะขึ้นตัวเลขตรงนี้เลยเนาะมาเริ่มกันเลยนะ เริ่มจากไอตัว 20 ตัวนี้20ไมโครฟาราดนะครับ ตัวเลขจะจางๆหน่อยนะ มาเริ่มกันเลย ไม่ยากครับจิ้มเข้าไปเลยง่ายมากครับ วัด capacitor นี้วัดง่ายมากปึ๊บสองขั้ว เห็นไหมครับขึ้นเท่าไหร่ครับ20ไมโครฟาราดนะครับผมก็ เห็นไหมฮะตัวเลขตรงนี้ไมโครฟาราดตัวเล็กๆตรงนี้ นะครับ20ไมโครฟาราด 20.1 ด้วยซ้ำนะครับถือว่าใช้ได้นะครับโอเค อีกตัวครับตัวนี้มันบอกว่า30ไมโครฟาราดนะ จิ้มไปเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บสองขั้ว สังเกตตัวเลข 30.6.7 อะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้ถือว่าใช้งานได้นะครับ แปลว่า cap run cap start เราเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ สำหรับใครที่ บางครั้งโดนหลอกเงี้ยนะครับก็ลองเอามาวัดดูก็ได้นะครับ โอเค ก็ถ้าเผื่อว่ามันเสียอย่างเงี้ยมันค่าก็จะเพี้ยนนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็เอาความรู้มาให้ดูกันเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อบางคนอยากซื้อมาใช้เองนะครับซื้อมาเปลี่ยนเองก็ใช้ได้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ วัดได้ง่ายครับ